วันนี้เราอยู่ที่จุดชมวิว ผาหัวนาคนี่ผาหัวนาคครับ อุทยานแห่งชาติภูแลนคา หรือมอหินขาวครับ จังหวัดชัยภูมิ นี่ทางขึ้นไปชมจุดชมวิว สวยงาม เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสวยงามมาก มีหมอกเลยเช้านี้ ไป
เพิ่งมาแบบปลายฝน
มาถึงแล้ว โอ้โห หมอกหูยดูดิ หมอกลอยครับ ดูดิ โอ้ย สวยมากครับ ดูหมอกครับ เห็นไหม โอ้โห ดูดิ นี่สวยมาก สวยงามครับ สวยงาม ช่วงนี้มาเที่ยวกันนะครับ มอหินขาว ผาหัวนาค อุทยานแห่งชาติภูแลนคา ที่ชัยภูมินะครับ นี่ เป็นไง เป็นไง สวยมาก โอ้โห ดูดิ สุดยอดครับ หมอกลอยครับ นี่หมอกลอย นี่หมอกถึงนั้น สวยงามมากครับ นี่พาเพื่อนมาดู โอ้โห หมอกนั่นเลยครับ ข้างหลังครับ สวย นี่ทางนั้นมีแต่หมอกนั้นเลย สุดยอดครับที่นี่ โอ้โห สวยมากครับ ห้ามพลาดนะครับ โอ้โห นี่เห็นไหม สวยมากครับ โอ้ดูหมอกครับ อย่าลืมครับ แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดชัยภูมินะครับ มอหินขาว อุทยานแห่งชาติภูแลนคา ที่นี่คือ อุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับ นี่ต้องมา สวย หน้านี้ จะปลายฝนต้นหนาวครับ ดูดิ หมอกลอยเข้ามาดูดิ โอ้โห สวยมาก ลมแรงมากครับ อากาศเย็น ไปต่อ ไปต่อ ดูครับดู สวยมาก แล้วจะเป็นวิวทิวทัศน์ที่มองเห็นได้ไกลครับ แต่นี่วันนี้หมอกครับ นี่ หมอกขนาดนั้นเลยครับขาวๆนะครับ ลมมาทางนี้พอดีเลย เลยลอยเข้ามาดูดิ โอ้โห ดูดิ สวยมากครับ นู่นนะข้างล่างนะครับ นี่หมอกสูงครับ มองไม่เห็นอะไรเลยแล้วข้างล่าง นี่แต่หมอกนั้นเลยลอยเข้ามา โอ้โห ดูดิ หมอกปลิวครับ สวยงามครับ สวยงาม โอ้โหสวยมาก คุ้มค่าครับ ห้ามพลาดครับช่วงนี้ช่วง ใกล้ๆปลายฝนต้นหนาวครับมาเที่ยวกันนะครับ ชัยภูมิ สวยครับสวยไปต่อไปต่อ ไปต่อครับไปต่อ โอ้โหสวยมากแล้วดูหมอกครับลอยเข้ามาโอ้โห ดูดิ โอ้สุดๆนี่
โอ้โห นี่เราอยู่ในเมฆเลยนะเนี่ย
ใช่สวยมาก สุดยอดมาก แหล่งท่องเที่ยวครับ ใครมาชัยภูมิห้ามพลาดเลยนะครับ นี่ ชัยภูมิโฉมงามมีปางกู่งามมีมิ่งขวัญเมืองครับ นี่เพลงชัยภูมิ โอ้ยดูดิครับ อยากให้เพื่อนๆมาเห็นสุดยอดดูดิ โอ้โห มีลานกลางเต็นท์ด้วยนะครับข้างบน โอ้โหดูดิ นี่ ช่างง่อนนั่นคือต้องมายืนถ่ายรูปครับกล้าหน่อยก็ต้องมายืนถ่ายครับนี่นี่ นี่ดูช่างง่อนเนี่ยสุดยอดไหม โอ้โหดูดิ หมอกนั้นเลยดูครับ หนาตึ๊บเลยครับ โอ้สุดๆโอ้โหไม่เห็นเลยอะไรเลยครับ ดูดิ โอ้โห สวยมากดูดิ ลมแรงนะครับลมหมอกมันเข้ามา โอ้อยากให้เพื่อนๆมาเห็นครับ โอ้โหดูฟังเสียงลมมาก็แล้วกัน สุดยอด นี่ข้างหลังนี่หมอกอะเป็นฉากเลยครับข้างหลังก็ฉากเลยหมอกดูดิขาวโพลนเลย สุดยอดโอ้โห สวยมากสวยมากอย่างนี้เลยครับ ใครมาชัยภูมิห้ามพลาดนะครับ ดูลมครับดูลมโอ้โหดูหมอกเลย โอ้สุดยอดครับ สวยงามจริงๆสุดยอดสุดยอด ดูดิหมอกก็มาครับ ลมพัดแรงมาก โอ้ยสวยๆ ไปต่อไปดูฝั่งนู้น ต้องให้เพื่อนๆมาลองครับ มาเที่ยว สวยจริงๆ โอ้โหดูดิ อุทยานแห่งชาติภูแลนคา แล้วก็มอหินขาวนะครับเขาเรียกมอหินขาวแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดชัยภูมิใกล้ๆกันก็มีน้ำตกตาโตน ที่ทางขึ้นมาครับแต่ส่วนมากเช้าๆต้องมาตอนเช้านะครับ ที่นี่เปิด6 โมงครับ6 โมงเช้า มารอขึ้นเลยครับจะได้เห็น บรรยากาศแล้วก็อากาศเย็นๆเนี่ยแบบนี้ครับ อากาศเย็นนะครับ ยิ่งหน้าหนาวเย็นเจี๊ยบเลยครับดูดิ โอเคเพื่อนอย่าลืมนะมาชัยภูมิ ห้ามพลาดครับ ผาหัวนาค สวยงาม โอ้โหไปแล้วเพื่อนบ๊ายบาย